เอาละครับกราบสวัสดีนะครับผม Malakai CatGame นะครับวันนี้ก็มาพบกับเกม Blade and Soul อีกแล้วนะครับกับการสรุปเนื้อเรื่องนะครับตอนที่สี่แล้วนะครับนะใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูตอนที่หนึ่ง สอง สามนะครับสามารถกดปุ่มไอด้านขวาบนนะครับจะมีเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะดูกันไม่รู้เรื่องนะครับความเริ่มตอนที่แล้วนะครับหมู่บ้านชาวเลโดนซอมบี้บุกครับแล้วเราเข้าไปเจอกับจินโซยอนครับแล้วเราก็ได้ไปที่หมู่บ้านหินหยกครับแล้วก็ไปเจอพุงแดไฮเยนะครับแล้วเราก็ได้ไปฝึกวิชา เก้าหมื่น ลี้นะครับแล้วเราก็เจอกับแปดเทพนะครับแล้วผู้เฒ่าโซก็ได้สอน skill เรามากมายนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับไปติดตามชมกันเลยครับผม หลังจากที่เราอยู่ฝึกกับผู้เฒ่าโซได้ไม่นานเราก็สามารถใช้ทักษะ skill ได้มากมายเราจึงถามผู้เฒ่าโซไปว่า เราควรทำอะไรต่อ ผู้เฒ่าโซจึงบอกกับเราว่าเขาจะลองขับโซมืดในตัวเราออกไปอีกจึงให้เราไปพบกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโอกุนชุนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยาต่างๆและเขาอยู่ใต้หน้าผานี่เองเมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงไปพบกับโอกุนชุน โอกุนชุนแนะนำให้เรากินเห็ดพิษเขาบอกว่าพิษต้องล้างด้วยพิษเราจึงออกไปหาเห็ดพิษที่ว่านั่นโดยทันทีเมื่อเราได้เห็ดพิษมาแล้วโอกุนชุนแนะนำให้เรากินดิบๆเพราะถ้าเอาไปปรุงมันจะขมขึ้นมากและอาจเป็นอันตรายได้และโอกุนชุนยังบอกอีกว่ามีคนส่งสารมาจากหมู่บ้านหินหยกตามหาตัวเราและเขาคิดว่าน่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงต้องรีบกลับไปที่หมู่บ้านหินหยกเมื่อเราไปถึงเราก็พบกับเหตุร้ายจริงๆมีซอมบี้มากมายเข้ามาโจมตีหมู่บ้านเราจึงรีบไปหาพุงแดฮเยพุงแดฮเยจึงขอความช่วยเหลือจากเราและเล่าให้ฟังว่า
เมื่อคืนมีฝูงซอมบี้ฝูงหนึ่งโผล่ออกมาฆ่ากลุ่มตัวจนหมด เราแทบไม่ได้ตั้งตัวเลย แถมพวกเขายังพบสัญลักษณ์ของกลุ่มทมิฬบนตัวศพของซอมบี้ด้วย
เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงออกไปช่วยกำจัดซอมบี้และหาที่มาว่ามันมาจากที่ไหน และแล้วเราก็เจอเบาะแสนั่นก็คือเครื่องรางประหลาดบนศพของซอมบี้ตัวหนึ่งเราจึงรีบนำกลับไปให้พุงแดฮเยดู เมื่อพุงแดฮเยเห็นเครื่องรางประหลาดเขาทำหน้าตกใจและพูดขึ้นว่า
โอ้พระเจ้าช่วย เครื่องรางนี้เป็นของเนคุโระเป็นไปไม่ได้ และข้าสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้อาจเกิดจากหมอผีดำ เราต้องหยุดเขา และค้นหาว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับจตุรเทพหรือเปล่า หมู่บ้านหินหยกอยู่ในมือเจ้าแล้ว
เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงออกตามหาเบาะแสจนไปถึงถ้ำอสูร เมื่อเราเข้าไปด้านในเราก็พบกับหมอผีเนคุโระกำลังทำพิธีอยู่กับมนุษย์เราจึงเข้าไปขัดขวางแต่หมอผีเนคุโระไม่ยอมจึงเรียกฝูงซอมบี้ออกมาจัดการเราและในระหว่างนั้นเจจากุลก็เข้ามาช่วยเราพอดีเราจึงช่วยกันสู้กับฝูงซอมบี้และจัดการหมอผีเนคุโระได้สำเร็จ เมื่อเรากลับมาที่หมู่บ้านหินหยกทุกอย่างก็กลับมาสู่สภาวะปกติเราจึงไปหาพุงแดฮเยพุงแดฮเยกล่าวขอบคุณและเขาเล่าให้ฟังว่าเขาได้ไปตามหาเนคุโระที่โรงเก็บของแต่ก็ไม่พบแต่เขากลับเจอคนของโจรทมิฬซ่อนตัวอยู่เขาจึงจับตัวมาและค้นตัวเจอจดหมายที่มีเนื้อความว่า
หมอผีเนคุโระศพที่เจ้าขอเราจะให้ เราขอแค่เจ้าสร้างความลำบากให้กับคนของหมู่บ้านหินหยกก็พอ
เมื่ออ่านจบพุงแดฮเยถามว่าเราใช้ เก้าหมื่นลี้ได้แล้วใช่ไหม เขาจึงขอให้เราไปบอกข่าวกับบูยงที่เกาะสนหิน เราจึงตอบตกลงในทันที หลังจากนั้นเราได้เดินทางไปที่เกาะสนหิน เมื่อเราเดินทางไปถึงเราก็พบกับบูยง และได้บอกข่าวเกี่ยวกับหมู่บ้านหินหยก บูยงจึงบอกกับเราว่าได้มีสารของอึงควักคิวตามหาตัวพุงแดเยหลุดเข้ามา พวกกลุ่มโจรทมิฬไม่น่าผ่านวิหารป่าสนมาได้ เขาจึงคิดว่าต้องมีสายลับอยู่บนเกาะสนหินนี้แน่นอน และบูยงก็ยังพบบอมบักอยู่แถวๆนี้ด้วย บอมบักถูกกลุ่มอสรพิษหางดงขโมยสัมภาระไป บูยงจึงคิดวางแผนจะไปเอาสัมภาระของบอมบักกลับมา เพื่อค้นหาคำสั่งของหัวหน้าที่หายไป เราจึงออกตามหารังของพวกอสรพิษหางดง และตามร่องรอยมาจนถึงถ้ำรังนักบู เมื่อเราเข้าไปด้านในจึงพบกับโกบงอยู่ที่นั่น เราจึงถามโกบงไปว่ามาทำอะไรที่นี่ โกบงจึงตอบกับเราว่า เขามาทำภารกิจกับโดดันฮา แต่โดนพวกอสรพิษไล่ล่า และโดดันฮาก็โดนจับตัวไป เขาจึงขอให้เราไปช่วยโดดันฮา เมื่อเราได้ยินดังนั้น เราจึงบุกไปช่วยโดดันฮา และก็ช่วยโดดันฮาออกมาได้สำเร็จ เราจึงถามโดดันฮาไปว่ามาทำอะไรที่นี่ โดดันฮาพูด ข้าว่าข้าจะมาสั่งสอนพวกอสรพิษหางดงไงล่ะ เจ้าก็มาร่วมมือกับข้าสิ หลังจากนั้นเราจึงบุกต่อสู้ไปจนถึงด้านในสุด และได้จัดการกลุ่มอสรพิษหางดงได้สำเร็จ แถมยังได้สัมภาระของบอมบักมาด้วย หลังจากนั้นโดดันฮาก็ได้บอกกับเราว่าให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ถ้าโดซอนพุงรู้เขาต้องหูชาแน่ จากนั้นเราจึงเดินทางออกจากถ้ำและได้เจอบูยงรออยู่หน้าถ้ำ เราจึงเอาสัมภาระของบอมบักให้บูยง แต่ค้นเท่าไหร่ก็ไม่พบคำสั่งของหัวหน้าเลย บูยงเลยคิดว่ากลุ่มอสรพิษหางดงน่าจะได้มันไปแล้ว บูยงเลยขอให้เราไปพบกับซองจินฮาที่วิหารป่าสน เราจึงตอบตกลงในทันที เมื่อเราเดินทางมาถึงวิหารป่าสน เราก็พบกับซองจินฮา ซองจินฮาบ่นเรื่องงานที่เยอะและยุ่งยาก และบอกกับเราว่าเป้าหมายเขาคือการเปิดโปงกลุ่มโจรทมิฬ ซองจินฮาบอกให้เราไปหาข่าว และแนะนำให้เราไปหาจากธงดง ธงดงคือเด็กที่นักบวชช่วยกันเลี้ยงมา เมื่อก่อนเขาเคยเป็นเด็กดี แต่ตอนนี้มีอะไรบางอย่างทำให้เขาหวาดกลัว เมื่อเราได้ยินดังนั้น เราจึงไปหาเด็กที่ชื่อธงดง เมื่อเราเข้าไปคุยกับธงดง ธงดงออกอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เราจึงบอกไปว่าไม่ต้องกลัว เรามาช่วยเจ้า ธงดงจึงพูดขึ้นว่า ช่วยข้าหรอ ท่านแข็งแกร่งกว่าพวกอสรพิษหางดง และกลุ่มโจรทมิฬหรือเปล่า เราจึงถามไปว่าใครกันที่สร้างปัญหาให้กับเจ้า ธงดงจึงตอบ โจรทมิฬที่มีชื่อว่าวอมาอา เขาไม่ได้สร้างปัญหาให้กับข้าหรอก แต่คนในหมู่บ้านไม่ชอบเขา ท่านควรกำจัดเขาซะ เราจึงตอบตกลงในทันที เมื่อเราได้ยินดังนั้น เราจึงออกตามหาคนที่ชื่อวอมาอา เมื่อเราเจอแล้วเราก็ได้จัดการวอมาอาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก จากนั้นเราได้กลับไปหาธงดง และบอกว่า วอมาอาโดนจัดการไปแล้วธงดงทำหน้าตกใจและมีความหวังแต่ธงดงก็ยังไม่เชื่อใจเราว่าเราแข็งแกร่งกว่ากลุ่มโจรทมิฬธงดงจึงท้าเราว่าถ้าท่านกล้าพอที่จะแอบเข้าไปในรังแตนและนำเห็ดกลับมาได้ข้าจะยอมเชื่อว่าท่านแข็งแกร่งที่สุดในเกาะสนหินและข้าจะยอมเชื่อใจท่าน ดังนั้นเราจึงออกไปหาเห็ดและได้ต่อสู้จนในที่สุดเราก็สามารถนำเห็ดนั้นกลับมาให้ธงดงได้สำเร็จเมื่อธงดงได้เห็นเห็ดธงดงทำท่าดีใจและพูดถึงว่าจะเอาไปทำอะไรกินดีเราจึงพูดไปว่าเจ้าจะบอกเรื่องที่เจ้ารู้มาได้หรือยังธงดงตอบเมื่อหลายเดือนก่อนข้ากำลังเดินไปเข้าห้องน้ำกลางดึกและข้ามองไปในความมืดข้าเห็นทหารของหมู่บ้านไม้ไผ่กำลังใช้นกอีกาส่งจดหมายและเขาก็หันมาเห็นข้าพอดีเขาจึงบีบคอข้าและเขาก็ขู่ข้าว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเขาจะกลับมาฆ่านักบวชทุกคนในวัดข้าสาบานได้เลยว่าทหารคนนั้นคือบอมบัก เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงรีบกลับไปหาซองจินฮาและเราก็ได้บอกกับซองจินฮาว่าบอมบักเป็นสายลับเมื่อซองจินฮาได้ยินดังนั้นเขาก็โมโหและบอกว่าต่อให้บอมบักไปมุดหัวอยู่ซอกไหนเขาจะหาให้เจอและเขาจะจัดการซะและขอให้เราเอาเรื่องนี้ไปบอกกับโดซอนพุงด้วยระหว่างนั้นโดซอนพุงก็ได้เดินทางมาถึงวิหารป่าสนพอดีเราจึงเข้าไปหาโดซอนพุงและบอกกับโดซอนพุงว่าบอมบักเป็นสายลับเมื่อได้ยินดังนั้นโดซอนพุงจึงพูดว่า
เราต้องรีบหาตัวบอมบักให้เจอ การที่เราจะแพ้ชนะแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราต้องไม่ยอมให้บอมบักทำให้เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
เอาละครับเพื่อนๆนะครับจบไปกันแล้วนะครับกับตอนที่สี่นะครับเป็นไงกันบ้างครับนะบอมบักนะครับเป็นสายลับนั่นเองนะครับเราหาตัวกันตั้งนานนะครับยังไงนะครับก็ฝากติดตามตอนที่ห้าด้วยนะครับนะมาในเร็วๆนี้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากไลค์ subscribe แชร์เหมือนเดิมนะครับกระทืบไลค์กันมาแน่นๆครับผมจะได้มีกำลังใจทำในตอนที่ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนเจอกันตอนที่ห้าสวัสดีครับ